เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับ เป็นที่ดินเปล่าอยู่ในแหล่งชุมชนแหล่งความเจริญนะครับ แปลงนี้โฉนดพร้อมโอนนะครับ ที่ดินสวยติดถนนคอนกรีตนะครับ มีเนื้อที่ 1 งานครับ ตั้งอยู่ในถนนวงแหวนรอบเมืองขอนแก่นนะครับ อยู่บ้านดอนดู่ครับตำบลพระลับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีระบบสาธารณูปโภคครบครันเลยนะครับ เข้าเมืองขอนแก่นก็สะดวกรวดเร็วนะครับ เหมาะสร้างบ้านนะครับ รองรับความเจริญที่กำลังก้าวเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ เจ้าของขายเองด้วยนะครับ แปลงนี้สนใจก็ inbox หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปกับเจ้าของได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 780,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีสาธารณูปโภคครบครันนะครับ มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลี่ยวร้างนะครับ ทำเลดีๆนะครับ อยู่ย่านธุรกิจนะครับ เส้นรอบเมือง กำลังจะขยายความเจริญนะครับ ซื้อเก็บเก็งกำไรก็เหมาะหรือจะซื้ออยู่อาศัยก็ได้เลยนะครับ อนาคตราคาขึ้นแน่นอนนะครับ ตรงนี้ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ